สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับในเกม Five Hearts Under One Roof หรือแปลภาษาไทยง่ายๆก็ห้าหัวใจใต้หลังคาเดียวกันนะครับผมก็นี่ก็อยู่ใน part ที่สี่แล้วนะ ซึ่ง อยากมาเล่นอีกครั้งนึงนะ หลังจากที่ผมมีอารมณ์เล่นอีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้รู้สึกว่ามีอารมณ์เล่นเกมนี้มากเหลือเกินครับผมมีอารมณ์มากกว่าเป็นพิเศษเลยก็คือ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าผมเริ่มลงคลิปเกมนี้แบบถี่ๆมากเลยเว้ย ไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะ ดีแล้วครับผมมันเรื่องที่ดีครับที่ผมมีเวลาที่จะลงคลิปลงใน YouTube ครับผมก่อนที่ผมจะมีเวลานะครับเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมอาจจะมีเวลาลงคลิป YouTube ก็ได้อาจจะลงแบบสัปดาห์ละครั้งเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้นะเออ ใช่ด้วยความที่ตอนนี้มันมันว่างครับมันไม่มีอะไรทำแล้วก็เล่นเกมนี้ ด้วยด้วยความที่ผมมันสองเกมได้สองภาคเนี่ยมันลดราคาก็เลยซื้อมาเล่นแม่งทั้งสองภาคเลยเออ ไป ชื่อตอนต่อไปชื่อว่าห้องลับของเรา โอ้ชื่อตอนแม่ง นะฮะ จะได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อตอนว่าจากห้องลับของเราอ่ะเป็นห้องลับของเราสองคนแม่งไปเลย นี่ ดูแบบ ดูดีกว่าเยอะเลย <laughs> เออ ไป let's go
어? 저기요!
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว
저기요!
เดี๋ยวก่อนโทษครับ
저기요!
ขอโทษนะครับเอาโดนบิดประตูใส่แล้วล็อกปะไม่ล็อกอ้าวแล้วก็ยังไง เออแล้วกูต้องกูสังเกตคนนี้ไม่ได้เหรอ เออขอดูนี่ก่อนก็ได้ไหม
어? 이 게 뭐야?
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
애기 옷?
เสื้อผ้าเด็กเหรอ
뭐가 이렇게 더 러 워?
ทำไมมันสกปรกขนาดนี้เนี่ย
어? 우리 가족 사 진이잖아.
นี่มันรูปถ่ายครอบครัวนี่นะโหแม่ง การตัดรูปแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเฮีย อะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันริวคินี่หว่ามาแล้วริวคินี่เออ
예 전에 누구 물 려준다고 했던 것 같 은데
เหมือน มีคนบอกว่าให้ฉันนี่นะ
이 게 여기 있었어?
มันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อ่ะมันเหมือนจะมีแค่นี้มั้งกับการที่เราต้องมานั่งสำรวจนะแล้วก็กดปุ่มน้องไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร
아니,
แล้วนี่มัน
이게 말 이 안 되는데
ไม่เข้าใจเลยจริง
이게 다 왜 여기?
ทำไมของพวกนี้ถึงอยู่ที่นี่ได้
에, 누군데 여기 있는 거예요?
เธอเป็นใครแล้วมาทำอะไรที่นี่
유마님 부모 님이
พ่อแม่ของยูมัน
방 을 내줘 서 여기서 산 건데.
พวกเขาให้คุณอยู่ห้องนี้
제 이름을 알아요?
รู้จักชื่อฉันเหรอ
에, 부모님이 방을 내주 셨다 고요?
พ่อแม่ของฉันให้เธออยู่ที่นี่เหรอ
말도 안 돼.
ไม่น่าเชื่อเลยแฮะ
지금 까지 밤에만 나와서 돌아 다녔던 거예요?
แล้วเธอออกมาตอนกลางคืนตลอดเลยหรือไงอ่ะแล้วทำไมออกมาตอนนี้อ่ะ
아까 는 왜 나왔어 요?
우유.
หิวนม
네? 저 요?
ฮะ นมเหรอ
아니요,
ไม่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 
우 유요.
นมนะอ๋อผมผมถูกแล้ว
우 유.
우유요?
อ๋อนมเหรอใช่ใช่ใช่
네, 그거 가지러 잠깐 나갔 던 건데.
หนู ออกไปซื้อนม
아, 그럼 계속 우 유가 없어지는 게.
แล้ว แค่นี้เอง
죄 송해요.
ขอโทษด้วย
그거 아까 사람들이 먹는다고 꺼내놨는 데
ก่อนหน้านี้มีคนเอาไปบ้างหรือเปล่า
제가 가져올게요.
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ตรงตรงนี้นะ
잠깐 있어 봐요.
อ๋อคือเราจะไปซื้อนมให้น้องนะฮะ
아,
พระเอกจริงๆเลยกู
우 유가 어딨 지?
อ่าจะปลุกใครดีเดี๋ยวประเด็นคือหลับหมดทุกคนใช่ไหมอ๋อนี่ไงโอ้ขวดนมนี่มันโอ้จมูกลองจุ๊บถ้าสมมติกูลองจุ๊บอ่ะผมอยากรู้ถ้าลองจุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะจุ๊บทีจุ๊บทีจุ๊บทีจุ๊บซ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 ีถ้าจุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น
여기 있다.
음,
ผมไม่ให้จุ๊บว่ะโอ้ยเศร้าว่ะก็จะลองจุ๊บสักหน่อยไม่ได้จุ๊บเลยเศร้าใจว่ะไม่ให้จุ๊บหรอเฮ้ยได้ใจน้อง
여기 우유요.
นี่นมของเธอ
감사 합니다.
ขอบคุณนะโอ้โหโอ้โหเลอะแล้วหนูเลอะแล้วเลอะปากอะเช็ดออกสิ
아휴, 천천히 마 셔야 죠.
อีได้ใจแล้วไอ้เกมนี้มันได้ใจง่ายจังวะ
감사합니다.
ขอบคุณนะ
다 른 거 더 먹어야 하지 않아 요?
ไม่อยากกินอย่างอื่นหน่อยนอกจากนมอะ
우유만으 로 괜찮아요?
นมก็พอแล้วเหรอ
어?
เดี๋ยว
와, 우유.
เดี๋ยวนมเหรอโอ้
깼다.
ตื่นแล้วเหรอรับเข้ามาก็ได้เว้ย
어, 은비야, 깼어?
เดือนบีตื่นแล้วไงอ่ะ
오 빠 안 자고 뭐 해?
อืมพี่ไม่ไปนอนล่ะ
일 단 안으로 들어올까?
เข้าไปข้างนอกกันไหม
응.
괜찮아요?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เอาผมไม่เอาใจนี่ผมขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนใจ
와,
เตะออกอืมเตะออกเลยปะ
어, 은비야, 잠 깼어?
เดือนบีเธอตื่นแล้วเหรอกลับไปนอนเถอะ
얼른 가서 다시 자.
왜? 나도 들어갈 래.
ทำไมอ่ะฉันอยากเข้าไปด้วยอ่ะ
아휴, 얼른 가서 다시 자라니 까.
กลับไปนอนเถอะนะ
뭐야, 우유만 힘 쓰네?
แค่นมเองมีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเอ้ย
뭐야, 누구세 요?
อะไรอ่ะแล้วเธอเป็นใครเนี่ย
오 빠, 이 사람 누 구야?
พี่คนนี้ใครอ่ะอืม
그러게.
어?
ใช่ไหม
나도 모르는 사람이
มีใครบางคนที่ฉันรู้จักอยู่ที่นี่
여기 있 네.
지금 그게 말이 돼?
그치? 너가 듣기에도 이게 말이 안 되긴 하지?
ใช่พี่ว่ามันแปลกๆไหม
음.
เลือกช้อย
언 니!
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะมีมี choice อื่นที่แย่กว่านี้มันมันมี choice อะไรบ้างนะ
어, 은비야.
แป๊บนะทุกคนเรียกฉันว่าแฟนสิ
이렇게 말하게 될 줄 몰랐는데.
ถ้าไม่คิดว่ามันจะเกิดถึงขนาดนี้นะ
어?
인사해.
แนะนำตัวสิ
여긴 내 여자 친구야.
นี่แฟนฉันเอง
무슨 소리
เฮ้ยอันนี้เหี้ยมาก
그렇게 됐어.
แล้วมันเกิดขึ้นเองน่ะเธอสำคัญกับฉันน่ะ
오빠한텐 소중 한 사람이니 까 지금은 그냥 모른 척 해줘.
ดังนั้นตอนนี้ทำเหมือนว่าไม่รู้แล้วกัน
아니, 오 빠한테 무 슨 여자친 구야.
ไม่มีทางคนที่ใครกันอ่ะ
이 사람이 누 군데?
ทำไมพี่ไม่บอกฉันก่อนเดี๋ยวเราได้รู้จักกันมากขึ้นนะ
아이, 그런 건 차 차 알아가 면 되는 거지 뭐.
음,
อืม
맞네.
โอเคโอเค
언니!
야야, 은비야, 은비야!
พี่สาวใจเย็นสิ ตืดตืดตืดโอ้
괜찮아? 뭐야?
โอเคโอเคหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
무슨 일이에 요? 아,머 리 아파.
ปวดหูมากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห
무슨 일 인 데? 언 니, 오 빠 이상해. 이 여 자애도 이상하고. 아니, 이 방은 뭔 데?
ห้องนี้มันรายการน่ะ
이 여자 애는 또 뭐야?
แล้วคนนี้เป็นใครอ่ะ
여기는 못 들어오는 방이라고 하지 않았 어요?
นี่มันห้องที่เราขึ้นมาเข้ามาไม่ได้ไม่ใช่เหรอนี่มันของเล่นไดโนเสาร์ที่พี่ทำหายนี่
아니, 공룡 인 형 너 옛날에 잃어버 렸던 거 아 니야? 아, 그리고 그 쪽이 뭔데 얘 사진 가지고 있어요?
แล้วทำไมเธอถึง
주 세요. 소중한 거예 요.
เพื่อเข้ามานะมันสำคัญกับฉันมากเลย
이거 글러브드 우유만 씨 거 아니야?
ส่วนพวกนี้ของมันนี่อย่ามาเต้น
건드리지 마세 요. 소 중
뭐 야,
มันสำคัญ
한 거예
진
ครับ
요.
짜.
โอ้โหแม่งได้โปรดออกไปเถอะนะ
나가 주세요. 다 나가주세 요.
ทุกคนช่วยออกไปเถอะ
뭐 야, 누 가 봐도 우유 만 건데 왜 자기 거래?
นี่มันอะไรชัดเลยว่าพี่อยู่มันทำไม
아, 일단 다 나가 시죠.
ทุกคนเราออกไปกันเถอะ
네. 다 나가요, 나가, 나가. 나, 나가자, 나가자, 나 가자.
ไอ้เฮียเอ้ยมันวุ่นวายแล้วอ่ะเออน้องไม่นะน้องโดน <laughs> บุกล้ำ <laughs> โอเคโอเคอ่าอ่าเอ้าแล้ว
아,
คุณตื่นแล้ว
도대체 이게 무슨 일이 야.
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยเอออันเราเรียกแม่ก่อนแล้วกันมาแล้วก็อย่าคิดจะขึ้นไปชั้นสามเด็ดขาดผู้หญิงในห้องที่แม่บอกไม่ให้เปิดคือใครน่ะแม่รู้ด้วยหรือเปล่าว่าเธออยู่ที่นั่นแม่แม่ไม่บอกว่ะแม่กักว่ะเดี๋ยวนะเธอคือน้องสาวฉันเหรอแล้วเรื่องที่แม่กับพ่อไปทำธุรกิจล่ะอ่าแม่อะไรกันอยู่แน่เนี่ยพูดแบบนั้นกับแม่ได้ยังไงฮะแล้วแค่เด็กน่าสงสารดูแลเธอให้ดีด้วยล่ะเอ้าไอ้เหี้ยอ่ะยังไงเธอเป็นอะไรเปล่าพูดบางตรงเลยเป็นเกย์ไหมไม่ใช่บอกเลยฉันไม่รู้จริงถ้านายไม่รู้แล้วใครจะรู้ล่ะเออเธอขโมยของหรือไงโหอันนี้คนตรงไปตรงมานี่หว่าฉันบอกว่าไม่รู้ไง
아, 뭐 야, 진 짜.
วุ่นวายแต่เช้าเลยกู
네?
ไม่ใครเข้าห้องมาเนี่ยเฮ้ยน้องเอ้าทำไมคืออ่าอ่าอ่าเข้าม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 ายังไงหนูมีอะไรเปล่าเออไม่ต้อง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 ก้มหรอกไม่ต้องก้มขอร้องอย่าอย่า
저 어제 많이 놀라시게 해 서 죄송해요.
ขอโทษที่ทำให้ คุณกลัวนะเมื่อวาน
아, 어제 는 저도 정신이 없 어 서.
ไม่เป็นไรฉันก็ตกใจเหมือนกันนะเมื่อ
근데 이 름이 어떻게 되 세요?
วานน่ะ ชื่ออะไรเหรอ
조승이요.
เออโจซึง
조승이? 언제부터 계신 거예요?
เธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วล่ะ
저 많이 어렸을 때 부터 요.
ตั้งแต่เด็กมากแล้วล่ะ
많이 놀라셨죠?
아,많이 놀라긴 했는 데
เธอทำให้ ฉันตกใจเหมือนกันนะแต่หลังจากดื่มเบียร์แล้วไปนอนหลับรู้สึกดีขึ้น
맥주 한 잔 하고 자니까 괜찮아 졌어요.
맥 큐? 맥 주 가 뭐예 요?
เบียร์เหรอเบียร์คืออะไรเหรอ
네?
ชิบหายฮะ
맥주를 몰라요?
เธอรู้จักเบียร์เหรอมันคือแอลกอฮอล์น่ะ
술이잖아요.
나간 적이 없 어 서 모르 겠어요.
ถ้าไม่เคยออกไปข้างนอกเลยน่ะ
죄 송해요.
แล้วก็ไม่รู้ด้วยขอโทษด้วยนะเออเธออยู่ในห้องแบบนั้นตลอดเลยเหรอแล้วไม่เคยที่จะออกไปเลยเหรอ
아, 그 럼 어렸을 때 부터 쭉 그 방에만 계신 거예요? 안 나가 고? 와, 대박.
ว้าวแล้วเธอกินยังไงอ่ะ
아니, 그럼 밥은 어떻게 했어 요? 진짜 우유만 먹고 산 건 아닐 거 아니에 요?
ไม่ได้อยู่แค่นมใช่ไหม
아니, 오, 오, 옷은?
แล้วเสื้อผ้า
아니, 어떻게 내가 지금까지 몰랐을 수가 있 지?
ทำไม ฉันถึงไม่เคยรู้ว่าเธออยู่นี่น่ะ
저기, 근 데
เออ
여기는 다 저런 분들만 지낼 수 있는 건가 요?
ที่นี่มันสำหรับคนแบบฉันหรือเปล่านะ
네?
อะ
전 여기 있 는 분들처럼
ฉันไม่เออ
반짝 반짝 빛나지 도 않고
เปล่งประกาย
초라하잖아요.
เหมือนคนอื่นที่นี่
여기 있을 자격이 안 되 는 것 같아 서요.
ฉันรู้สึกเหมือนไม่เข้ากับที่นี่เลยอ่ะ
에이, 그런 게 어딨어 요.
บ้านะอย่าคิดมากเลย
밖에 나가는 게 무서워서
ฉันกลัวเหลือเกินว่า
계속 여기만 있었 거든 요.
จะออกไปข้างนอกเลยอยู่ที่นี่ดีกว่า
근데 앞으로도
แต่ฉันอยากอยู่บ้านกับยูมัน
우 마님 집에 있고 싶은 데 어 떻게 해야 할 까요?
นะ ฉันควรจะทำไงดีอ่ะ
어,
ไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวพี่ทำเอง <laughs> เหี้ยมากเลยนะไอ้สัส
역시 나가야 할 것 같아요.
เออถึงเวลาแล้วที่เธอต้องออกไปข้างนอกสักวันน่ะนะ
아, 역시 안 되는 거겠 죠?
งั้นมันคงเป็นไปไม่ได้สินะ
일 단 집 밖 으로 나가는 연습을 해볼까요?
แต่ถ้าลอง ซ้อมออกไปข้างนอกหน่อยไหมหืม
네?
저랑 나가요.
มาด้วยกันสิ
제가
ออกไปเดินเล่นกัน
바깥 구경 시켜줄게요.
โอเคไหมอืม
집에만 있는 건 안 좋다고 봐요.
อยู่บ้านตลอดมันไม่ดีนะลองเลือกเสื้อผ้าไปใส่ข้างนอกกันไหม
우리 밖에 나 가게 옷부터 골 라볼까 요?
밖에는 어, 어 떤 옷을 입어야 돼요?
แล้วฉันควรเลือกชุดแบบไหนไปข้างนอกล่ะเออ
음, 승희 씨가 좋아하는 옷?
เออชอบดีเอาที่แบบเธอชอบด้วยกันอ่าอ่ามีชุดอะไรบ้างอ่ะอยากรู้อยากรู้มันมีชุดอะไรบ้างชุดไอ้เหี้ยชุดอะไรล่ะมีสีแดงโหโกวานี่หว่า
아,
아, 여기서 하 나만 골라서 입어볼까 요?
ลองเลือก จากตรงนู้นดูดีไหมผ้าสีขาวอ่ะวิอันนี้ดีเลยโคตรเข้าเลย
와,
โอ้
이런 거 많이 안 입어 봐서
ฉันไม่เคยได้ใส่อะไรแบบนี้เลยนะ
다 른 거 입을까요?
อาจจะลองอย่างอื่นดีไหม
아니요, 아니요, 아니요.
ไม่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 
무조 건 이거 입고 나가요.
อันนี้แหละดีแล้วไปเลย
무조건.
네.
โอเคอืมกูจีบน้องแล้วไอ้สัตว์ล่าสุด
여기가 한강이에요.
นี่คือแม่น้ำฮันน่ะ
저 유 마님, 근 데 사 람이 너무 많은 것 같은 데요?
คือมัน แต่มีคนเยอะมากเลยนะ
에이, 아무도 우 리 신경 안 써요.
เอ้ยไม่หาสนใจพวกเราหรอกเชื่อฉันสิ
그리 고 벚꽃도 엄청 이뻐 요.
ดูสิดอกซากุระสวยมากเลยนะ
벚꽃이 예 뿌다고요?
สวยเหรอเฮ้
와,
ว้าว
한강은 처음이에요?
นี่เป็นครั้งแรกที่
네, 한 강은 처음이 에 요.
ใช่ใช่นี่ครั้งแรกของฉันเลยอ่ะ
여기 한강에 놀 것도 진 짜 많아 요.
ที่แม่น้ำฮันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะไปสนามเด็กเล่นไปกินราเมงนั่งเรือเป็ด แน่นอนเดี๋ยววะการที่เราจะไปเดทใครสักคนนั้นกับผู้ชายและผู้หญิงเราก็ต้องนั่งเรือเป็ดสิ
우와, 오리가 엄청 커요.
ว่าเป็ดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
저거 진짜 오리 는 아니 에요.
มันไม่ใช่เป็ดจริงหรอกนะ
진짜 오리가 아니에요?
ไม่ใช่เป็ดจริงเหรอ
네, 저거는
มันคือลูกเป็ดที่เราสามารถนั่งได้นะ
우리가 타는 배예요.
배?
ฮะจริงเหรอเนี่ยเรือไง
우리 같이 한번 타볼까요?
ไปนั่งด้วยกันหรือเปล่าไปสิเอาแล้วไงฉันจะหมุนมัน
네!
페달을 이렇게 계 속 밟으면 돼요.
เฮ้ยเอาว่ะได้ใจน้อง
아,
อ่า
자전거 같네 요.
เหมือนจักรยานเลยอ่ะแต่อันตรายมากมา
자 전거보 단 조금 위 험해요.
왜요?
นิดนึงหน่อยนะ อันตรายเหี้ยเพราะมีสัตว์ประหลาดอยู่ในแม่น้ำฮันกันล่ะ
한강 에 괴물이 살거든.
괴물이요?무슨 괴 물이요?
สัตว์ประหลาดเหรอสัตว์ประหลาดแบบไหนอ่ะ
사람을 잡아먹는 괴물이요.
เรากินคนไงฮะจริงเหรอ
네? 사람 을 잡아먹는다고요?
มากินคนได้ด้วยเหรอ
네, 근데 그 괴물 이
ใช่แต่สัตว์ประหลาดนั่นคือ
어? 괴물이 다!
เออ
괴물이다!
นั่นไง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 
아! 저희 빨리 돌아가요!
ที่ไปกันนี่ไปกันโอ้โหโคตรแน่นเลยเฮีย
농담이에요.
ฉันแค่ล้อเล่นนะ
아, 뭐예 요?
อย่าล้อเล่นกับฉันสิคืออุ้ยเฮียเออเอ้า
조말 숙!
มันซุกเหรอ
어제 걔네?
ผู้หญิงคนนั้นเมื่อวานนี่เอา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 ก่อนไม่กวงกลัวทำไมเธอถึงหลบหน้าฉันล่ะ
쟨 내가 뭘 했 다고 싶 냐? 어 이없어.
ถ้าไม่ทำอะไรหรือเปล่า
야, 너 할 거 없으면 나랑 피씨방이나 가자.
ถ้าเธอว่างๆไปพีซีกับฉันฉันไหม
가셔야 하는 거 예요?
ต้องไปจริงเหรอเย้ยกูถ้ากูไม่เรียกอะถ้ากูไม่เรียกอะ
말숙아, 오늘은 안 되겠다.
มันซุ
이따가 집에서
วันนี้ฉันไปไม่ได้นะไว้เจอกันที่บ้านแล้วกัน
어이없어.
เหลือเชื่อเลยโทษทีว่ะขอเรียกโฟกัสคนนี้ก่อนทำใจ
괜히 저 때문에.
เป็นเพราะฉันหรือเปล่าอ่ะ
괜찮아요. 말숙이는 이런 거 가지고 신경 안 써요.
ปานรุดไม่ได้บอกหรอกนะ
가요. 승희 씨 한테 더 보여주고 싶은 게 있어요.
ไปเถอะ ฉันมีอย่างอื่นที่อยากให้เธอดูนะซึงอี
와, 실제로 보니까 너 무 예뻐 요.
ว้าพอได้เห็นกับตาจริงมันสวยมากเลยนะนี่กูจีบน้องคนนี้ได้ไงเนี่ย
입어 볼래요?
อยากลองใส่ดูไหม
이거 빌려 주는 데가 있어요.
มีที่ให้เช่าชุดด้วยละ
입어 볼 수 있다고요?
ลองใส่ดูดีกว่าป่ะ
공짜 로요?
ฟรีด้วยเหรอ
음, 한복 입고 춤추면 공짜로 빌려줘요.
ถ้าเธอลองใส่ฮันบกเขาจะให้ยืมฟรีนะจริงปะเนี่ย
춤이 요? 저 춤 출 줄 모 르는 데.
ฉันเต้นไม่เป็นน่ะ
일단 갈아입으러 갈까 요?
ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะอ่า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 
저 어때요?
승희 씨,
ดูเป็นไง
춤! 춤 안 추 면 반납해 야 돼요.
เฮ้ย ถ้าไม่เต้นก็ต้องคืนชุดนะเฮ้ยน้อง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 เย้ย
아? 왜 웃어요?
ทำไมถึงหัวเราะล่ะตัวนี้ทีฉันไม่คิดว่าเธอจะเชื่อ
아,미안 해요. 진짜로 믿을 줄 몰랐 어요.
거짓 말이 었어요?
จริงนะ
어,
ล้อเล่นหรือไง
고름 풀렸다.
ดูเหมือนจะทำนองนั้นน่ะเขินอายพูดมัดไว้
<laughs>
네?
เอ้าเอาไม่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 กูเรียกพลาดเรียกพลาดไม่ได้เรียกช้อยนี้
와, 실제로 보
พูดดีกว่า ถ้าพูดอ่ะ
어, 고름 풀렸어요.
고름?
กูลืมเหรอนี่มันอะไรเหรอ
고름이 뭐예 요?
이거요.
นี่ไง
아, 이게 고름이라는 거구나.
เอ้ยถ้าเรามัดให้อ่ะ อ๋อ มันคือช้อยมัดให้ แล้วถ้ากูมัดให้อ่ะ
와, 실제로 보니까
ได้ใจใช่ปะ
음, 고름 묶을 줄 모르죠.
โทษนะเธอไม่ปลูกกระลืมใช่ไหม
고름 이요?
잠깐만.
รอแป๊บเธอจะปลูกให้นะ
내 가 이거만 다시 묶어줄게요.
ถ้าได้ใจนี่ฮานะ ได้ใจปะ นี่โคตร take care อยู่มันแม่ง เฮ้ย ได้ใจกูว่าแล้วไอ้เหี้ย เออ เอาว่ะ insert ที่ดี insert ที่จริงใจ เฮ้ย เชี่ย สดใสร่าเริง โลกกลายเป็นสีชมพูไปทันทีเช่ เออ เอาว่ะ กูได้ insert ดีๆสวยๆแล้ว ในการทำโปรคลิป เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห เย้ย เอาเรื่องอะ โทษทีนะมันซุปแต่เราขอแค่คนนี้ก่อนนะ <laughs> กูเฮี้ยมากเลย เออ insert มาไง insert มา อืม ยิ้มหนึ่งที เหี้ยตากล้องแม่ง ยิ้มไม่หยุดอ่ะกูบอกเลยใครเป็นตากล้องเกมเนี้ยไอ้เหี้ย เออ insert ที่จริงใจ นี่กูได้ insert เพิ่มมาอีกแล้ว <laughs> เลือกเลือกยากมากเลยรอบนี้ จริงๆเดี๋ยวจะเลือกน้องคนนี้เป็นหน้าปกเหมือนกันนะ แต่ว่า นั่นแหละฮะ ผมจะเลือกช็อตไหน วิมีเยอะมากให้เลือกเลือกอ่ะ อุ้ย ดีดีจริงๆเลย
여기가 서울 의 중 심이에요.
นี่คือใจกลางกรุงโซลน่ะ
올라가면 서울이 다 보여 요.
พอเธอขึ้นไปจะมองเห็นทั่วทั้งโซลเลยล่ะ
그럼 올라가면 유마님 집도 다 보여 요?
เห็นบ้านเธอจากตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
당연하 죠.
แน่นอนสิ
빨리 올 라가요!
ไปกัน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 ไปเลยไปเลย
빨리!
เดินขึ้นไปปะเราจะเดินขึ้นไป อ่ะ ไปไป
승희 씨, 이제 일로 올라가기 만 하면 돼요.
แค่ปีนขึ้นไปตอนนี้ก็พอแล้วล่ะปีน
계 단이 엄청 많아 요.
บันไดเยอะมากเลยอ่ะ
우리 재미있게
มันก็น่าเบื่อถ้าเราเดินแค่แค่เดินนะเราต้องเป่าวิฉุบเดินขึ้น
가위바 위보 해서 올라갈 래요?
네!
ไปไหมโอเคสิ
가위바위보, 아싸.
อ่า
가위바 위 보,
ไอ้พวก
아싸.
อ้าวขึ้นไป
음.
가 위바위보, 아 싸.
แล้ว แกล้งแพ้ได้ปะ มีแกล้งแพ้ปะ
가위바위보, 아싸.
อ่ะแกล้งแพ้ดิแกล้งแพ้ดิแกล้งแพ้ได้ปะ
아, 혼자 올 라가니까 <laughs> 재미없다. 우리 같이 올라가요.
ไปด้วยกันเถอะ
좋아요!
ฟังดูดีเลย โอ้โห นี่กูจีบน้องเป็นหลักเลยนี่หว่า <laughs> part นี้โคตรโฟกัสน้องคนเดียวอะ
와, 계단이 너무 많 다.
บันไดเยอะจริงๆเลยนะซึงอีเราเกือบถึงแล้วล่ะ
승희 씨, 우리 조금 만 더 올라가 면 돼요.
เออซึงอีหาย เอ้าซึงอี
승희 씨,
อ๋อซึงอีโหเฮ้ย
승희 씨,
นี่ปะ
승희 씨.
ฮะ
네, 유마님.
아, 혼자 올라가 면 어떡해 요?
ไงยูมันเธอขึ้นไปคนเดียวเลยเหรอ
아, 꽃이 너 무 예뻐서.
ดอกไม้สวยนะ
우리 빨리 가요.
ไปต่อเถอะ
네.
อืม เย้ ความรักมันสวยงามจริงๆ
어?
เอ้าเชือกหลุด
승희 씨,
แป๊บนึงนะ
어때요? 공기도 좋고 좋죠? 올라가 면 야 경도 좋 고 볼 수 있 는 것도 많을 거예 요.
อากาศสดชื่นไหมพอถึงข้างบนแล้ววิกลางคืนจะต้องสวยมากแน่เลยอ่ะมีให้ดูเยอะมากนะ
어?
อ้าวไปแล้วอ่ะ
승, 승희 씨!
ไปไวจัด
승희 씨!
น้อง
어?
ฮะ
승희 씨!
ซึงอี
어?
<laughs> ซึงอีมันไปแล้วไอ้เหี้ย
아, 아, 어디 있는 거야?
ยังอยู่ไหนกันนะเธอ
어?
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
아, 어?
เอ้าอยู่นี่
승희 씨!
ซึงอี
어, 유마님, 여기 좀 봐 봐요.
ไงยูมัน ดูคุณแบงนี่สิ
여기 자물쇠가 엄청 많이 있어요.
아니,
เธอหายแบบนี้ไม่ได้นะ
말도 없이 그렇 게 사라지면 어 떡해요. 아직 승희 씨 이름밖에 모르는데
ฉันรู้แค่ชื่อเธอ
잃어버린 줄 알고 얼마나 걱 정했는지 알아요?
และฉันก็กลัวว่าเธอจะ หล่นหายนะ
죄 송해요.
โทษทีนะ
나 비도 있고 막 새도 있고
ฉันเผลอไปสนใจผีเสื้อกับนกน่ะ
이것 저것 보다 보 니까 여기 까지 와버렸어요.
เลยมาอยู่ตรงนี้
걱정돼서 저도 모르게
ฉันกลัวจนไม่รู้ว่าจะจะกวนยังไงแล้วน่ะ
목소리 가 커져 버렸네. 승희 씨,
ซึงอี
커 플들이 자물쇠 걸어놓 은 거 보 고 있던 거예요?
เธอกำลังดูกุญแจคู่รักติดกันไว้เหรอ
커플?
คู่รักเหรอ
커플이 뭐예요?
คู่รักคืออะไรอ่ะ
음, 사귀 는 사이?
อืม ก็พวกคนที่คบกันน่ะ
아,
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ
근 데 꼭 사귀는 사이 아니더 라 도 할 수 있어요.
진짜요?
우리
จริงเหรอ
무슨 색으로 할지 같이 정 해요.
เลือกสีอะไรดีนะ
아,
กูต้องการสีแดงได้ไหม
다 썼어요?
네, 다 썼어요.
뭐라고 썼어요?
เสร็จแล้ว เขียนว่าอะไรเหรอเป็นความลับจ้าโอ้
비밀 이에요.
음,
โหเป็นความลับด้วยทำไมน้องเขียนอะไรน้องอย่าทำกับพี่อย่างนี้
다 했 죠?
네, 다 했어 요.
เสร็จแล้วใช่ไหม
걸어 내려가야 되는데 괜찮죠?
ใช่แล้วเรียบร้อย เราจะกลับลงไปแล้วเธอโอเคเปล่าใ
저는 좋아 요.
가요.
ห้โอเค
네.
ไปเถอะน้องเขียนอะไรอะคำถามเลยมันแปลว่าอะไรครับฉันอยากรู้จังอ่ะฮะคุณคิดว่าจะได้ไหมครับรอบนี้แต่รอบนี้ลดไปเยอะนี่รอบนี้ยากว่ะผมว่ายากแน่เลยว่ะใช่ไหมขอได้กราฟเยอะเลยอุ้ยเยอะด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยแล้วกราฟน้องโคตรเยอะอ่ะมันเยอะมากอ่ะแชทเยอะสัตว์เลยเหี้ยตอนนี้คือสี่คนที่ได้ใจมากสุดก็จะเป็นแกนกับซึงอีครับผมโอ้นี่การว่ากูโฟกัสน้องคนเดียวเนี่ยทำเล่นไปเฮ้ยนี่ไงแล้วฉากรับมาไม่อยากรับดิฉากที่ต้องปลดล็อกเออขอไปดูแป๊บนึงนะทุกคนได้ฉากใหม่มาปลดล็อกฮะขอดูซิฉันชื่อซึงอีอ๋อนี่ชื่ออนุอ่ะ
어, 이 작은 몸에 때릴 데가 어디 있 다고.
ตัวเล็กขนาดนี้เธอจะตีตรงไหนได้บ้างล่ะ
친구는 이름이 뭐 야?
เพื่อนเธอชื่ออะไรนะ
우 승이요.
โจซึงอี
몸에 이런 건
นี่
혹시 엄마 아빠가 그런 거 니?
แม่หรือพ่อเธอทำเรื่องแค่เรื่องนี้เหรอ
승희야,
ซึงอี
일단
เรา
우리 이걸로 갈아입어 볼 까?
เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะ อ๋อ อันนี้คือที่มาดินะ ก่อนที่ว่าน้องจะโต
아이고, 옷이 너무 크 네.
โอ้เสื้อผ้าตัวใหญ่ไปหน่อยนะ
아줌마가 데운 우유인데
ฉันเอานมอุ่นมาให้ค่อยๆดื่มนะ
천천 히 마시 고 오늘 여기서 자 자.
โอเคเปล่า อ๋อ คือพ่อแม่เราแบบดูแลน้องแบบลับๆมาตลอดฮะเฮียโอ้โห เศร้าจังวะ ทำไมน้องเศร้าจังอะ ยูมัน โอ้โหเฮียแล้วเสื้อข้างหลังเป็นชื่อยูมัน นี่ไหนนี่นี่อะไรอ่ะฉันกลับมาแล้วโอปป้าเป่าไว้หน่อยนะฮะ อ๋อ นี่กระเป๋าของมันซุป สงครามปืนฉีดน้ำ ขอบคุณมากอ่ะฮะ โอเค เหมือนกับว่าเราก็ปลดล็อกสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไมน้องมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ โอเค เรารู้ปมแล้ว เรามาดูชื่อ part กันนะครับผม part ต่อไปชื่อว่าความฝันกลางฤดูร้อน โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแต่ผมบอกเลย ไอ้สอง part เนี่ย เราต้องตัดสินใจที่เราจะโฟกัสใครสักคนหนึ่งละเราจะแบบว่าแยกจะโฟกัสคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่ได้เหมือน part ก่อนๆแล้วอ่ะชื่อ part part นี้ชื่อว่าอะไรดี ห้องลับของเราสองคนไหมเดี๋ยวเยอะเลย เดี๋ยวห้องลับของเราอะจริง ผมได้ชื่อ part แล้วของ part นี้ชื่อว่าห้องลับของเราสองคน นี่ฟังโคตรดูดีเลยเฮียแต่ว่าผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยเราจะโฟกัสน้องมากเลยนะเราไม่โฟกัสคนอื่นเลยนอกจากน้องซูอีเนี่ย <laughs> แล้วประเด็นคือหลอดแม่งพุ่งแบบพุ่งทะยานเลยเฮียเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับผม ก็อีกสอง part ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เราไปก็จะไปต่อ part สองเนาะเออ ก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย